ครูขอถามคำถามเดียวกับนักเรียนทั้งสองคนว่า
ว่าไงครับ
เริ่มจากเริ่มกับนักเรียนยิ้มก่อนเลยวิถีโจรสลัดของนักเรียนยิ้มคืออะไรครับ
มัน ไม่รู้อ่ะ
ตอบได้ดีมากเอาไปเลย
เอ้าทำไมเขาได้อ่ะ ผมจะใช้ชีวิตอยู่ของผมคนเดียวแล้วผมจะเติบใหญ่ด้วยตัวของผมเอง
ปีศาจเหรอ
ไม่ไม่ไม่แล้ว
เติมอะไร
ไม่ละ
ใครเติมผมเลิกคบแค่นั้นแหละ
ไม่
ทุกสิ่งทุกอย่าง
โอเคแล้วไงต่อ
เราต้องหามาเอง
ต่อยังไงต่ออย่างเงี้ยเหรอ
มึงออกจากโรงเรียนนี้
อะไรนะเออ
มา
ไปถ้ามึงเติมอ่ะ
มาลุยลุย
ได้ skill ได้นะแต่ผมไม่รู้ว่าจอยกดอะไรพี่พี่แชมป์ไปเลือกเป็นโจรสลัดเลยดีกว่ามั้งผมว่า
ลุย ลุย อ่ะอ่ายังไงอะทำยังไงแล้วทำยังไงอะแล้วเลือกใหม่ยังไง
ไม่เกิดที่เดียวกัน กดออกเข้าใหม่กดออกเข้าใหม่
อ่ะแล้วมันไม่ save ตัวละครเหรอ
นั่นแหละ
ลืมเลยกูจะกลับไปรับเด็กๆซะหน่อย
โอ้ยเฮียถ้ามาเล่นแล้วดูถูกกันอย่างนี้ก็อย่าเลยดีกว่าว่ะ
โอ้
ไม่ว่ามึงจะคุยอะไรกันไว้อะแค่มึงเอากู
ชื่อคอนเทนต์อะไรนะ
เออ
ชื่อคอนเทนต์ก็คือสอนเล่น
มา
มึงช่วยแบบตามตามพวกกูไปได้ไหมไอ้
<laughs> นี่จะไม่ให้สอนด้วย
ไม่ก็สอนก็สอนเล่นนี่แต่จะมาบอกว่าไอ้เด็กมงเด็กใหม่
เหี้ย
พี่แบงค์
แบบ
พี่แบงค์เราหันหันหลังดิ
เอาก็เป็นเด็กใหม่อ่ะ
พี่แบงค์หันหลังดิเนี่ยตรงนี้คือเกาะที่สองที่พี่มาใช่ปะนั่นไงเกาะแรกนู่นไงนั่นน่ะนั่นน่ะเออนั่นแหละ มันมีอยู่สองฝั่ง
คนน่ะเขามีความฝันอยากเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดเหมือนกันนะเว้ยจะมาดูถูก
ข้างหลังพี่
จะมาดูถูกความฝันกันอย่างนี้ได้ยังไงวะคือยังไงอะถ้าสมมติว่ากูอัพก็คือจะเป็น
อะไรวะ
เอา
พลังผลปีศาจแบบเก่งเหรอ
เนี่ยนี่ไง นี่ไง
รู้ไงไปไปรู้ซะแล้ว
มึงอย่าเพิ่งรีบไปไหนอ่ะจะรีบไปไหนอ่ะมึงเป็นนักเรียนอยู่ตอนเนี้ย มึงเข้าใจไหมเนี่ย
โจรสลัดโจรสลัดเขาไม่เรียนกันหรอกเขามีแต่พี่เลี้ยง
อาจจะรอพี่เลี้ยงกลับไปหาแป๊บนึงกำลังไป
เด็กฝึกงานนะเด็กฝึกงานบนบนบนเรือเคยดูหรือเปล่าวันพีซน่ะเล่นน่ะเฮ้ย
เออเฮียอะไรกันนะ กูไม่เคยดูเนี่ยกูเลยอยากจะเล่นไง
เออ ไอ้เหี้ยเขาเรียกว่าเด็กฝึกหัดเด็กฝึกหัดบนเรือมันเป็นอะไรมันเป็นเด็กนักเรียนอะไร โจรสลัดเหี้ยอะไรโจรสลัดเหี้ยอะไรเขาเรียนกัน
ไงโจรสลัดไม่เรียนหรอ
ไม่มี ไม่เรียนมันเป็นเด็กโง่ๆไม่เรียนมันไม่เรียนครับมึงดู
มันเรียนไอ้เหี้ย มันก็เรียนรู้ไหมเรียนรู้ไหมเอ้า
ภาคไหนภาคไหนภาคไหนอะเรียนอะภาคไหน
เรียนรู้ไหมเรียนรู้ไหม
ภาคไหนเรียนอะภาคไหนเรียนอะ
ผมดูข้างหน้า
ภาคไทยสัตว์ทำไมอ่ะเดี๋ยวกูต่อยกับแม่งเลยเหี้ย
กลับไปควบคุมนักเรียนกูก่อน
ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ
อ่ะเอาซัดกันเลยเอาเอาเอาซัดกันเลยเอาเอาดิเอาดิสองคนนะเอาอยากรู้เหมือนกัน
ก็มาดิ มาดิ แม่งแม่งไม่ใช่แม่ง safe zone แม่ง safe zone ไม่งั้นไอ้เหี้ยนี่ตายแล้วไอ้เหี้ย
เนี่ย
เฮ้ยโอ้ยนี่กูรอคอนเทนต์นี้เลยวะ
แม่งเป็นแค่เด็กฝึก
จะถึงเปล่าไอ้นี่จะถึงหรือเปล่าไอ้เนี่ยมันจะอายุมันจะถึงหรือเปล่าไอ้เหี้ยตายตั้งแต่สิบเก้าแล้วมั้ง
โอ้ โห โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยกูหาก่อนเติมไงไอ้สัตว์
อ้าว
กูแอบเติมด้วย
ไอ้โกงนะอันนี้โกงนะอันนี้โกงนะเตะมันออกเซิร์ฟฟาร์มเลย
เอาทำไมอ่ะ
ไม่เห็นแล้วเห็นพวกคุณเห็นผมยืนอยู่ในทะเลปะ
กูไม่เห็นมันงั้นแหละ
มองมาดิมองมาดิ
มึงไม่เข้าโจรสลัดเขามีเด็กเขาเป็นมีเด็กเส้นสายกันทั้งนั้นแหละไอ้เหี้ย
อ๋อ
คุณโจรสลัดคุณโจรสลัดเด็กน้อยอุ้ย
ไอ้นี่ใครเนี่ยเฮ้ยขายไว้น้อง
เฮ้ยทำไม เฮ้ยทำไม พี่ทำไมพี่เดินบนน้ำได้อะ
พี่พี่
อุ้ย
ใครนะอาโอคิยิเหรอ
เฮ้ยทำไมกูจมอ่ะ
โอ้แม่ง โอ้ดูอ่ะคนไม่โอ้ดูดิไม่ไม่ดูอีกแล้วอันนี้ก็ไม่น่าอ่านมาเหมือนกันนะครับเนี่ย
ไป ตามมาเลยครับ
โอ้
มันเดินบนน้ำได้วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมกินผลปีศาจเข้าไป
มันมีผลปีศาจไงครับผลปีศาจน้ำแข็งไงครับ
มึงโปหรือเปล่า
<laughs>
อันนี้มันไม่รู้จักโลกของโจรสลัดเลยว่ะครับพี่
เข้าแถว
เข้าทำไมอ่ะพี่
ไปยืนข้างหน้า แล้วเขาก็เงียบด้วยนะ
เยี่ยภาพสวยว่ะ
ก็รอพูดอยู่รอพูดอยู่ครับรุ่นพี่
สวัสดีครับทุกคน นี่คือโลกของ Bloxfruit
<laughs>
ตกใจเฮียอะไร
ว่าอะไรอ่ะ
วันนี้ผมจะมาสอนพวกคุณ เป็นโจรสลัดตามแบบฉบับของวันพีซ หนึ่งเลย ยกการ์ดขึ้นมา นี่ อันนี้คือถือว่าทำถูกต้อง อ่า คือการยกการ์ด
แน่นอน
หลังจากที่ทุกคนยกการ์ดมาแล้วเนี่ย จะสามารถโจมตีได้แบบนี้ ไหนลอง อ่า กระโดดหนึ่งครั้ง สวย ต่อไปให้ผมให้ทำทำตามผมเลยนะ ไม่ว่าผมจะทำอะไรดูทุกคนต้องทำตาม เพราะว่ามันเป็นการเรียนรู้
ได้
Okay.
ชกขวา
เอาทำไงวะ
นี่ไง
เฮ้ยโหชกพร้อมกันเลยสวยมาก ชกขวาและชกซ้าย
ฮุกขวาฮุกซ้ายฮุกขวาฮุกซ้ายฮุกซ้ายฮุกซ้ายฮุกขวา
เดิน ต่อไปเดินอย่างนี้ เดินตั้งการ์ดเดินช้าๆ ใครเดินไม่เป็น อย่าวิ่งดิเดิน บอกให้เดิน
มันไม่ฟังว่ะครูครูมันไม่ฟังว่ะครู
โอเค โอเคสวยสวย
มึงอะวิ่งกูอะเดินตั้งนานแล้วครับ
นี่เป็นพื้นฐานเลยนะ พวกคุณต้องเรียนรู้ไว้ ถ้าจะอยากจะอยู่ในโลกของ Blox Fruits อะไปไหนล่ะ
อ๋อ
ครูผมอยากเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดครูมาสอนปลาว่ายน้ำอ่ะ
มาแล้วครับ เฮ้
แน่นอนการจะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดจะต้องกระโดดสองชั้นได้ก่อน
ย อะไรเนี่ย
นี่ไง
อ้าวครู
เนี่ย
ไหนกระโดดสามชั้นดิอ่ะ
เป็นแล้วนะ
กระโดดสามชั้นดิอ่ะ
มันได้เหรอ
อย่างนี้ อย่างนี้ ดู
โหโห
โอ้โห
อุ้ยครูใช้เดินชมจันทร์ได้ด้วยเหรอ
แน่นอนครับ นี่คือหัวหน้าโจรเขาจะมอบภารกิจให้กับพวกคุณ
ทำยังไงครับ
คือต้องทำไงอ่ะ
คลิกไปที่ตัวเขาเลยครับ มันจะมีภารกิจที่ชื่อว่า Bandit
พวก
มันคือ
รับ
เป็น
อะไรอ่ะ
มาได้เลย
เป็นโจรเหรอ
ใช่ เราสามคนจะต้องไปจัดการโจรห้าคน
ฆ่าแบนดิต
เฮ้ยจะเดาทำไมเนี่ยให้เขาอธิบายด
เดาไอ้กูอ่านกูอ่านกูอ่านไอ้เหี้ย
ิ มึงจะให้เขาอธิบายดิแม่
ก็กูอ่านรู้เรื่องอะก็มันบอกเนี่ย defeat ห้า bandit อ่ะ
โอ้ ยจะต้องรู้เยอะทำไมเนี่ย
ก็มันมีให้อ่านน่ะ
มึงก็รอเขาพูดก่อนสิ
เออรอทำไมก็กูอ่านหนังสือออกอะมึงมันโง่ไงอ่านไม่ออกอะไอ้เหี้ยต้องให้คนเขาบอกเหรอ
ไอ้
มามึงไปเลยไปกลางเลมึงไปกลางเลเลยเอ้า
ลาออกได้ไหมเนี่ย เป้าหมายมีทั้งหมดห้าตัว เพราะฉะนั้นคุณสองคนจะต้องแย่งกันใครทำได้เร็วที่สุด ผมถือว่าภารกิจนี้พวกคุณเป็นผู้ชนะไป ดีดีมากดีมาก ดีมากคุณยิ้ม คุณยิ้มคุณนำไปก่อน คุณยิ้ม
ต้อง กี่ตัววะ
มันมีทั้งหมด มันมีจำนวนทั้งหมดห้าตัวครับ มันมีจำนวนจำกัดต้องมองหาและรีบแย่ง รีบแย่งเร็ว ใครได้ครบห้าตัวก่อน เอาแล้วมีการแย่งตัวเดียวกันเกิดขึ้นแล้วครับทั้งโอ้โห
โอ้แจมไอ้เหี้ยแจมด้วยอ่ะ
แกม แล้วเหมือนคุณยิ้มจะสามารถแย่งไปได้ก่อน เอาครับคุณได้สามแล้วตอนนี้สามตัวแล้วคุณคุณแชมป์ว่าไง
มาดิไอ้เหี้ยอยากแจมนักไอ้สัตว์มาดิ
อ๋อแล้วกลายเป็นว่าคุณยิ้มทำยอดได้ครบห้าตัวก่อนนะครับ
มันแจมอะครับคุณก็เห็นว่ามันแจมอะ
นี่คือสังคมโจรสลัด
อะไรอ่ะ
คุณก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะ ว่าการแข่งแย่งกันเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
นี่คืออะไร คือภาคเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย quest ของผมยังไม่เสร็จเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวมึงรู้แค่นั้นเอง
นั่งพากคิดทำไมยังไม่เจ็บคอขนาดนี้เลย โอเคทีนี้พวกคุณ เลเวลอะไรกันแล้ว กลับมาครับกลับมาคุณคุณยิ้มกลับมาด้วยครับคุณยิ้ม
ผมเลเวลหกครับผมเลเวลหกครับ
เรื่องห้าแล้ว
แต่ตอนเนี้ย ประชิดอย่างเดียวเลยไปอัพเข้าไป
ผมอัพ Blox Fruits ไม่ได้เหรอครับเพราะเดี๋ยวผมก็น่าจะมีไอ้นี่ละ
แล้วระหว่างคุณจะถึง Blox Fruits กว่าจะเวลห้าสิบคุณต่อยมอนไม่เข้าเลยนะ
อ๋อมันต้องเวลห้าสิบเหรอครับถึงจะกินได้อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวมันรี status ได้ใช่
อ๋อโอเคครับ ครูดิเขาไม่ฟังเลยเขาไปต่อยกับอันธพาลเล่นนะครับครู ดูดิ
นั่นถือว่าเขารีบเก็บเวลล่วงหน้านำหน้าคุณไปแล้ว
อ่ะแล้วครูไม่บอกไหลกูมายืนฟังทำเหี้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยครูนี่แม่ง
และผมขอย้ำนะครับ ใครเติมเงิน เท่ากับแพ้
แล้วครูจะรู้ได้ไงว่าใครเติมไม่เติมอ่ะ
<laughs> ผมดูไม่ยากหรอกครับ
ฮะ
ถ้าคุณมามีผลมีดาบโยนขึ้นมาเนี่ยผมก็รู้แล้ว
เอา เอาผมอาจจะไอ้นี่ก็ได้ผมอาจจะเจอแบบฟุกเจอมาก็ได้ครับ
โอเคครับเจอกันที่ท่าเรือมาเร็วได้เวลาออกจากที่นี่แล้ว
ตรงไหนครับครูถ้าเดินตรงไหนครับครู
ตามมาครับเดินตามมาได้เลย ทำไมมันบอกยากบอกเย็นจังวะ
ใจเย็นดิครับครู ครูเขามาแจมผมอีกแล้วว่า
บอกยากบอกเย็น
<laughs>
<laughs> ก็บอกยากบอกเย็นนะ
เขาแจมผมอีกแล้วเขาแจมผมอีกแล้วว่า
ก็บอกยากบอกเย็นน่ะ
กลับมาครับกลับมานี่ เดี๋ยวจะต่อยอยู่อีกไปได้แล้ว
เออ เนี่ยสิบสองแล้วจะเอาอะไรอีกเนี่ย
ก็เวลผมทั้งนั้นเลยอะครับครู
เอ๊ะอะไรวะ
มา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 นี่ในกรณีนี้นะครับครูยังไม่มีเงินซื้อเรือเดี๋ยวเราจะ
มึงเจอกูแน่
เดินตาม
โอ้ครูโจโหครูไม่มีเรือเป็นของตัวเองแล้วทำเป็นมาสอน
กูต้องมาเดินตามใครที่ไม่มีเรือเหรอเนี่ย
เดี๋ยวครูจะใช้พลังน้ำแข็งเนี่ยแช่ทางเดินให้พวกเราเดินตามมาพร้อมไหม
โอ้
เอาแล้วกูแล้วถ้าเดินไม่ทันน่ะ
ใครเดินช้าเท่ากับตกน้ำ
เอ้า
ตามมา
แล้วจะซิกแซกทำไมอ่ะไม่เข้าใจเนี่ย
มันคือการฝึก
<laughs>
โอ้แล้วครูไม่มีเรือด้วยอ่ะเป็นโจรสลัดอะไรไม่มีเรือเป็นของตัวเองอ่ะ
นี่คือการฝึก นี่คือการฝึกก็ครูเดินบนน้ำได้ไง
รับสมัครครูใหม่ด้วยเว้ย อะไรอ่ะเพื่ออะไรอ่ะเอ้า
เอาเอาเอา
เขาตกครับเขาตกครับครู เขาโง่ครับ
ไปถึงแล้วครับนั่นคือป่าดงดิบ
ใช่เหรอครับ
ใช่
คืออะไรอ่ะ
คือโลกคือในโลกโจรสลัดมีป่าดงดิบด้วยเหรอครับ
แน่นอน
เขาไม่มีชื่อเกาะเหรอครับ
ผมเห็นกล่องกล่องสมบัตินี่คืออะไร
เมื่อกี้ใครตกน้ำอ่ะ เมื่อกี้ใครตกน้ำครับ
ไม่มีนะ
คุณยิมครับข้างหน้าครับครู
หักหนึ่งคะแนน
เย้ เอาแล้วครูตีลิงทำไมอ่ะ
นี่ครูตีให้ดูเป็นตัวอย่างนี่คือเป้าหมายอ่าตรงมาทางนี้เลยครับ ไอซ์เปีย
เอาครูไปยุ่งเหี้ยอะไรอ่ะ
<laughs> โทษทีครูฝึกฝนนิดหน่อย
ไม่แล้วมึงมายุ่งอะไรเนี่ย
อ่ะแล้วที่มึงยุ่งกับกูอ่ะ
อ่า โอเค
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทะเลาะกันครูได้ผลไม้ปีศาจมา
เฮ้ย
ใช่เหรอครับ
มันคือผลสั่นสะเทือนของหนวดขาว
อ้าวผมตาย
เฮ้ย
ตายก็อย่าบอกนะว่าต้องกลับไปรับที่นู่นอ่ะ
เอามาที
กลับมาแล้วครับยังไงครับผมผลอะไรนะครับครู
ผลสั่นสะเทือน
ว้าวผลของนวดขาวผมขอครู
ใคร แน่นอนครูอาจมันมีนักเรียนสองคนครูต้องเลือกให้คนใดคนหนึ่ง เลือกใครดี
โอ้โห
ให้ของไปเลยคนผมยังไม่เป็นหรอก
ดีครับงั้นเอาไปให้ผมครับ
เขาเขาเขาก็ใช้ไม่เป็นเหมือนกัน
ถ้าออกมาลูกน้อยใจอย่างเงี้ยเอามาให้ผมครับ
ครูขอถามคำถามเดียวกับนักเรียนทั้งสองคนว่า
ว่าไงครับ
เริ่มจากเริ่มกับนักเรียนยิ้มก่อนเลยวิถีโจรสลัดของนักเรียนยิ้มคืออะไรครับ
มัน ไม่รู้อ่ะ
ตอบได้ดีมากเอาไปเลย
อ้าว
โอเค
ครูไม่ถามผม
ไหนอ่ะ
อ่าคุณคุณมากดีกว่าคุณเพชรชอคุณวิถีโจรสลัดของคุณคือ
ก่อนนะ คือฆ่าเยี่ยยิ้มแล้วขัดขวางไม่ให้มันเติบใหญ่ครับ
งั้นคุณยิ้มเอาผลไปเลย อ่ะเอาไปเลย
เอา เอา ทำไมเขาได้อ่ะ
เอาเปล่าให้
เอาไปเลย
เฮ้ยเขากินแล้วเขากินแล้วเอา
<laughs> คืออะไรวะ
เดี๋ยวนะนักเรียนอีกคนเงียบเลยเป็นไรปะเนี่ย
ผมจะไม่เชื่อฟังครูให้ผลปีศาจเขาอ่ะเพราะอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ผมจะใช้ชีวิตอยู่ของผมคนเดียวแล้วผมจะเติบใหญ่ด้วยตัวของผมเอง
ปีศาจเหรอ
อ่ะอันนี้ผลครับ
ดูดิโอ้มันวิ่งมาแจมด้วยอ่ะ
นักเรียนกูเป็นยี่สิบแล้วอ่ะเนี่ย
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวครูจะเชิญเข้าปาร์ตี้นะรับกันด้วย
ไม่เข้าครับ
เข้าก็โดนโดนนะ
เฮ้ย
ผมเป็นคนเดียวที่มันไม่ได้มีผลปีศาจไม่ต้องรับผมหรอก
โอ้โห
กระจอก
โอ้โหตัดพอตัดพอ
โอ้โห โอ้โหครู
โอ้โห
ผมผมเป็นคนเดียว
คุณรับใครมาครับเนี่ย
ผมจะเป็นคนธรรมดาที่เก่งนะ
ไม่ได้ว่าอะไรเลย
เดี๋ยวมันก็เติมมาครูมันก็พูดเหมือนกันแหละ
แล้วคุณจะไปเหมืองแทนครู รีบๆเลเวลยี่สิบกันได้แล้ว
อะไรครู
จะได้ไปต่อ
ไปไหนอ่ะ
ไปยังเกาะใหม่ที่อันตรายกว่าเดิม
จริงดิ
เขาเอาตัวรอดได้อยู่แล้วเขามีผลปีศาจครับครู
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ครูครับคุณได้กลิ่นอะไรไหมครับเนี่ย
กินอะไร
กลิ่นคนน้อยใจเลยไงครับครู
ครับ
อันเนี้ยครูเอาคืนไปก็ได้ครูเดี๋ยวผมให้เอาไปให้เขาอะครู
คืนไม่ได้
โอ้คือไม่ได้ว่าเสียดายว่ะ งั้นผมผมให้เขาแล้วเนี่ยถ้าเราเอาคืนได้เขาไม่ต้องจะไม่ต้องว่าครูไง
อย่าให้กูได้ลืมตาอ้าปากแค่นั้นนะ กูไม่ให้มึงเวลอะ
<laughs>
เห็นว่าครูเขาแบบโกรธแค้นผมว่าไม่รู้ว่าโกรธแค้นอะไรครับเนี่ยครู
ก็มึงก็น่าจะรู้นะ
ก็คุณไปรังแกไปแย่งเขา
กล้าพูดนะไอ้เหี้ย
เขาแย่ง เขาแย่งผมมาครูไม่พูดบ้างอ่ะ
กล้าพูดนะไอ้เหี้ยเขามาโกรธแค้นอะไรผม เข้าใจผมเป็นเด็กนักเรียนหลังห้อง
ผลใหม่
วันในวันหนึ่งแบบครูครูไม่มีประโยชน์ครูก็แบบเหมือนหมาตัวหนึ่งอ่ะครู
ผลใหม่จะเกิดมาอีก
ทุกคนหัวเราะเยาะผม
<laughs>
เป็นเรื่องเป็นราวครูธรรมดาครับ
ผมไปทำอะไรให้คุณเนี่ย
เรา เราเราเป็นตัวร้ายในซีรีส์เขาอ่ะลุง
ก็เดี๋ยวรู้ตรงนั้นอ่ะ
แต่คนนี้เขาไม่หยุดอะดิ
อย่าหยุดแค่แค่นั้นอ่ะ
ปล่อยเขาให้ครูแล้วย้าย
ไม่ได้เวลอ่ะไอ้เหี้ยอุ้ยดูดิมันมามาดิไอ้เหี้ยมาดิ
เอาเราซัดกันแล้วนะคุณซัดกันเองแล้วโอ้ตอนนี้
มาดิไอ้เหี้ยมาดิมาดิควยมาดิ
เฮ้ยทำไมเขาต้องแบบเอ้ยสะบดอะไรขนาดนั้นนะครู
มาดิ มาดิ ไอ้เหี้ยมาดิ
เฮ้ยครูดูดิ
โอ้โหแล้วมีการยิงพลังใส่กันตอนนี้ครับ
มาดิ
ครูเขาเป็นอะไรครับหน้าครู
มาดิ ทำไมทำไมข้ามไม่ได้อ่ะ โอ้ยเขาแจมผมไม่หยุดเลยอ่ะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะ
ตอนนี้ก็ฟาร์มไหมครับรอดู อี พี สองเลยกูจะต้องเติบใหญ่ให้ได้ จากด้วยผลสปริงกากๆเนี่ยแหละ อี พี สองกูจะไล่ฆ่ามึง รอกูเติบใหญ่ก่อน
มันไม่มี อี พี สองอะไรฝันมะเนี่ย เลิกเล่นแล้ว
เฮ้ย เลิกเล่นอะไรแล้วคุณจะกดขี่ผมไปถึงไหนเอ้า
เลิกละกูว่ามาละ